และท่านผู้ชมครับภาพที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นภาพที่ทีมข่าวเจ็ดสีเราได้มานะครับเป็นเหตุการณ์ขณะที่ทหารชุดเฉพาะกิจมีการขับรถไล่ล่าจับกุมขบวนการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองนะคะไปดูภาพกันเลยค่ะ
นี่แหละครับไล่ล่ากันจนเสียหลักเลยนะครับเป็นภาพซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนแยก 1 ขับรถไล่ล่ารถกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ลอลิง 8750 ชลบุรีของขบวนการค้ามนุษย์ซึ่งมีการขับฝ่าด่านตรวจที่ซอยโชคพัฒนาหมู่ 6 ตำบลจปร.อำเภอกระบุรีนะครับที่จังหวัดระนองท้ายรถกระบะนั้นพบว่ามีแรงงานต่างด้าวชาวพม่านอนหลบซ่อนตัวอยู่เจ้าหน้าที่เลยต้องใช้ปืนยิงยางรถยนต์ซึ่งทำให้กระบะเสียหลักตกข้างทางริมถนนเพชรเกษมหน้าร้านน้องอุคาราโอเกะที่หมู่ 1 ตำบลจปร.นี่เองหลังจากมีการขับไล่ล่ากันมากว่า 10 กิโลเมตรเลยนะครับจากการตรวจสอบในรถกระบะพบชาวพม่าทั้งหมด 13 คนมีคนไทยด้วย 1 คนส่วนคนขับนั้นทิ้งรถหลบหนีไปก็เลยควบคุมผู้ต้องหาทั้งหมดส่งต่อให้ทหารชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 เพื่อนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ